สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเปิดราคานาคอกนะครับมื้อนี้คอกของ
ยศยศ
ห้อยแก้งง่วงงามครับพี่น้องนะครับผมอยู่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวไปทักทายเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับห้อยแก้งหัวงามนะครับผม
เอา ครับผมอยู่บ้านไหนก็ครับผม
ครับ บ้านโศกพลาครับตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เอามื้อนี้มีพี่น้องเขาเจ้าตัวแล้วครับผม
โอ้มีหลายเลยครับไอ้ยุยุคอกเจ้าของอีกด้วยครับวัวคอกกับมีนะครับ
อ่าง้ออยู่ขอกกับมีนะครับผม
ครับมีกล้วยมีกล้วยคุ้มฝูงตัวหนึ่งนะครับ
นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่แรกกันจักหน่อย
เอาเป็นแม่แม่สาวนี่ก็ไงครับเนาะ
เอาแม่สาวก่อนนะครับเนาะนะครับ
ครับผม
เอาสำหรับผู้ หาแม่สาวไปเลี้ยงนะครับลูกสาวพอได้ละครับนี่
ลูกสาวสติงเล่นะครับผมแต่ว่า
อ่าสติงเลสองศูนย์หนึ่งจากเดือนแล้วอายุ
ใบ หัวได้สิบ สิบเจ็ดเดือนใบใบกำลังมาครับเพิ่นถ่ายรูปมาให้อยู่เพิ่น
มีใบมีหลอดให้ครบนะครับผม
มีอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นส่งเงินเคอรี่มาให้อยู่
อ่าส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไดครับผม
ร้อยสี่สิบห้าได้ครับประมาณ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับผม
ครับ ลูกสาวสติงเล่ครับ
กับพี่น้องลำยาวดีครับตัวนี้ทับไปเนาะครับ
บ่ทันทับครับผมสิบเจ็ดเดือนครับ
บ้านได้ทับด้วยครับพี่น้องตัวนี้สิบเจ็ดเดือน
ครับผม
นะครับเปิดไลฟ์ไปได้แล้วครับเป็นนี่แม่นี่
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันโอ้พ่อฟังครับพี่น้องราคานี่นะครับ
ครับผม
ลำใหญ่ลำยาวดีพี่น้องตัวนี้
ว่าสาวซิงซิงสาวซิงซิงเนี่ยครับ
นะครับหัวนมก็งามครับพี่น้องมีซีหัวชีดลางกระชับดี อ่ะสนใจโทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่หนึ่งสี่แปดสองสี่
add ไลน์เบอร์นี้ป่ะครับ
ไลน์เบอร์นี้ครับผมแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งไอ้เดี๋ยวไอ้ยังขึ้นให้ผม
อ่าเฟซบุ๊ก เอาอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เนาะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็
นะครับเฟซบุ๊กเลยครับ
เฟซบุ๊กห้อยแก่งม่วงงามครับผม
อ่าห้อยแกงง่วงงามพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับเนาะเอาทักทายเพิ่นมาได้ตัวที่สองเอาตัวใดครับผม
ครับผม ครับผมครับ ตัวที่สองเอาเอาตัวเอาตัว
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวมื้อนี้สตาร์ทมีแต่แม่สาวตัวงามๆครับสำหรับผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเอาตัวนี้สาวหน่อยลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาวอ่าสติงเล่ด้วยกันครับผมนี่ครับใบ
อันนี้ก็ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับผมจักเดือนละครับอายุเพิ่น
สิบสิบห้าสิบสี่เดือนนะครับผม
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไดครับไอ้
ร้อย
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวก
อะไรไอ้ผมเขียนไว้นั่นบัตรแล้ว เออครับแมนไปหาร้อยสี่สิบ
ใบหลอดมีครบเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้
ครับผม
เกิดมิถุนาหกสี่นะครับผม
ยศยศ
มิถุนาหกสี่นะครับผมอันนี้แม่สาวเปิดไลฟ์ไปไหนครับไอ้แม่นี่
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าคือกันครับพี่น้องตัวที่สอง นะครับ
ตัวตัวแรกหกหมื่นเก้า
เอาตัวแรกหกหมื่นเก้านะครับสำหรับผู้ สนใจนะครับเอาเรื่องรถไปส่งมีรถส่งให้อยู่นะไอ้เนาะ
น่าสวยครับ ครับส่งฟรีลอยส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ
อ่า อ่าส่งฟรีร้อยกิโลด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้อ่าอยากจะได้
ครับรุ่นนี้ ครับผมแถมเสียครับข้าวโพดบดด้วยครับแถมเสียตัวหนึ่ง
นะครับ อ่า เสือหนึ่งโต
ข้าวโพดบดสี่ถุงนะครับผม
อ่าข้าวโพดบดอีกสี่ถุงให้พี่ให้น้องเข้าไปเป็นอาหารให้งัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับอันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่น
ครับผม
อ่านะครับผมลดแลกแจกแถมนะครับผมให้พี่ให้น้องผู้มาได้งัวดีน้ำเพลินไปเลี้ยง
หลัง ยศยศ
นะครับผม
เชื่องครับ
ครับพี่น้องตัวนี้ล่ำยาวดีหนาลึกนะครับผมเป็นหัวโลนนะครับพี่น้องขุดเขาให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับงามๆเลยหกหมื่นเท่าไรก็ครับ
ตัวที่ ตัวที่สองเปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทครับไอ้
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่สามครับเอาตัวไหนครับ
อ่า ขอขันรายการหน่อยได้
ขันรายการยังไงเอาเอกสาร
มีใบ ใบประกันนะครับผมเออ
เอาหลายท่านมีคนถามว่าอ่านะครับซื้องัวน้ำเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นมีการรับประกันจังไดนะครับอันนี้ใบรับประกันด้วยครับพี่น้อง
ครับ มีมีทุกอย่างนะครับขาตกขาถอนนะครับผม
อายงฟาร์มนะครับผมประเภทงัวอายุสีแล้วก็รายการการรับประกันนะครับผม มีแต่ละขอผมก็จะได้คร่าวๆก็คือขาทกขาถอนกระดูกดูคางสุดนะครับเนาะหน้าแดนหางดอก
เดินทางดอกประมาณนี้ครับ
อ่าเรื่องท้องมันก็รับประกันให้สะดือบวมสะดือตุ้นนะครับผมอ่าประกันบ่ได้ไปลงรับพิสกินเนาะครับเนาะ
ครับแมนครับประกันโรคให้นะครับผม
อันนี้คือมาตรฐานนะครับ
ประกันให้สิบห้ามือนะครับ
อ่านะครับเอกสารก็คือเขียนไว้คือสิบห้ามือเนาะครับเนาะ
ถ้า ครับถ้ามีอหย่างก็ขึ้นงัวกันได้ได้สิบห้ามือขึ้นเงินสุกบาทนะครับ
อ่าภายในสิบห้าวันตรวจเช็ครายละเอียดตำหนินะครับลายเส้นผู้ซื้อลายเส้นผู้ขายนะครับผมอันนี้มีเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยครับพี่น้องอันนี้
ครับผม นะครับผม ครับผม ครับเขาสิว่าเขาสิว่ากันซื้อขายปากเปล่ามันบ่แม่นนายนะ
เป็นมาตรฐาน อ่ามันต้องมีมาตรฐานนะครับเนาะการต่อไปเอาตัวใดครับบ้า
ครับมันต้องมีมาตรฐานน้อยๆนะครับผม เอาตัวนี้ครับผม
เอาแม่นี่นะครับตัวนี้แม่สาวลูกพ่อใดครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง จักปีจักเดือนหรอครับอายุเพิ่น
เอ่อสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนนะครับผมส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับลูกสาว
ประมาณนะครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง กัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง เกิดเดือนพฤษภาคมหกสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บัวแดงแต่แขวกับพี่น้องตัวนี้สำหรับผู้มักแม่สาวโบดเข้มๆครับพี่น้องตัวนี้
สูงอยู่ร้อยสามสี่สิบใบประมาณ
อ่าร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบ
สี่สิบห้าครับ
ห้าบวกนะครับผมบวกลบ
สี่สิบห้าบวกลบนะครับ
สี่สิบห้าบวกลบ
บวกลบเส้นสองเส้นนะครับผม
กำไลขาดำนะครับเครื่องโบด นะครับ
ผมบัตรแล้วนะครับ
สีแดงเข้มนะครับชีดลางกระชับดี เอาบ่มีตำหนิจักหม่องตัวนี้บ่ทันเฮ็ดเขาหน่อยเนาะ
บ่ทันได้แต่งครับผมพอจิแต่งอยู่ครับผมก็เลยว่ายันถึงยันใจหนึ่งยันมันบ่เซาไหมครับมันมันอยาก
อ่า เอามันอายุหลายแล้วเนาะ
อายุมันหลายแล้วครับยันบ่เซา
นะครับ เอาหลายไปได้แล้วครับไอ้บัดนี้เปิดไว้
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันนะพี่น้องแม่สาวนะครับ
ครับ ราคากับต่อรองได้สุกโตนะครับอยู่นี่
อ่าต่อร้อยทุกโตอ่าอีกเรื่องการรับประกันไม่ต้องห่วงครับจังไดพี่น้องมาเอาง้อน้ำเพลินไปเลี้ยงต้องได้เซ็นเอกสารนะครับอยู่แล้วนะครับผมเอกสารเป็นหลักฐานในการรับประกันงัว
นะครับ นะครับผม ครับผม ครับ
เรื่องตำหนิกันอย่างที่ผมไล่ให้ฟังคร่าวๆครับพี่น้อง
นุ่มๆขันมีซีนุ่มๆมีติงมีหยังสิบอกนะครับสีแกงนะครับอยู่นี่นะครับ
เอานะครับก็คือขามีติงมียังเพิ่นก็สิแจ้งให้ชัดเจนเลยเนาะ
ครับตัวใดนะครับ ครับผมครับ
อ่ะต่อไปนะครับบังเบิง สาวหน่อยนางเอกครับพี่น้องนะครับ โอ้นะครับเพิ่นเห็นแต่ต้นคลิปแล้วพี่น้องถามว่าไอ้สาวหน่อยนะครับผมอาจจะฟังรายละเอียดกันจักหน่อยนะครับลูกสาวพอได้ละครับนี่
ลูกหกแปดครับไอ้
ลูกกาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับจักเดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดเดือนได้เยอะครับ
เจ็ดเดือนนะครับผมกาเลต เค เอฟ หกแปด ตอนนี้อายุ เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องนะครับส่วนสูงกับอายุร้อยสามสิบบวกน้อยเนาะ นะครับ
ประมาณสามสิบห้าได้เยอะครับ
อ่าสามสิบบวกนะครับกาเลต
สามสิบห้า
เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องเบิ่งกระดูกไหม
แม่นประมาณ ขางี้ดีครับ
โคตรแล้วครับผม ขาหลังไงองศาขาหลังก็ดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวเนาะ
เบิ้งมัดกล้ามเนื้อไทยนะครับ ลึกดีตัวนี้ลำโต เง่าสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับผม
สูงร้อยสามสิบขึ้นแล้วครับผม
เอา นะครับ หนาลึกท้ายลึกนะครับ
หน้าก็สวยนะครับผม
เอา หนาสวยเห็ดเขาเรียบร้อย ฟังราคาเปิดนะครับพี่น้องเฮ้ามักน้ำบัดที่นี่สาวน้อยตัวนี้
เอ่อ ตัวนี้อยากอยากอยากมันอนาคตจะไกลยังน้อยอยากอยากราคาอยากตึงยังน้อยนะครับเนาะ
ครับผมเอานะครับห้องไว้ให้พี่น้องเฮ้าได้ฟังแล้วก็
ผู้ไปเลี้ยงนะ ผู้
ผู้มักอีหลี
ครับ
นะครับสู่ราคาจังมาตอนนะเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้อง
แมนครับสู่สู่ราคายังต่อนะครับผม
หลายเป็นไดครับบัดที่นี่
อ่า แปดหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นห้าพันต่อรองได้นะครับบ่แข็งนี่ครับพี่น้องนะครับง้อโค้งสร้างยังสี่นะครับ
ครับผม ครับแมน
ยังเป็นแม่บอกแม่พันธุ์โค้งสร้างใหญ่ๆใบหลอดเอกสารครบกาเลตเคหกแปด
ใบเพิ่น
นะครับหลอดก็มีครบด้วยครับพี่น้องเกิดมกราคมอ่าหกหาเนาะครับเนาะ
ครับ
มกราคมหกหานะครับเกิดจากแม่เพิ่นเห็นส่วนสูงแม่เพิ่นไป
เมียเมียเพิ่นใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ร้อยห้าสิบหกสิบได้ครับ
อ่า อ่าแม่ร้อยห้าสิบบวกขึ้นเนาะ
ครับแม่นแม่นครับแม่นกระดูกใหญ่ครับแม่เพิ่น
นะครับ งามครับพี่น้องตัวนี้ชีดกับกระชับดีนมกับบ่มีติงเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
แปดสิบห้าราคาห้องนะครับน้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแม่นี่
ครับแม่นอนาคตครับ
เอาทักห้อยแก้มเพิ่นมาได้นะครับ
ถือว่าซื้ออนาคตเพิ่นกันแล้วกันเนาะครับเนาะ
มาเบิ่ง เอานะครับแมนครับพี่น้องนะครับ <laughs> สื่อง้อหน่อยก็ธรรมดานะครับทุกคนก็สิ
ครับแม่น
มองว่าอยากได้มาเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์พันธุกรรมดีๆโครงสร้างดีเจ้า เค เอฟ หกแปด นะครับโอ้นะครับถ่ายหนาปันพอเพิ่นนะครับผมงาม
ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับไอ้ นะครับสนใจกับมาแวะมาชมตัวจริงก้อนก็ได้
เอา เอาเป็น เป็นแม่ลูกก็ได้ครับ
นะครับ เป็นแม่ลูกครับบาทที่นี่นะครับ แม่ก็เกือบร้อยห้าสิบน้อยเนาะ
ร้อยสี่สิบสามขึ้นครับประมาณสี่สิบสามสี่สิบห้าบวกลบครับ
อ่า อ่าสี่สิบห้าบวกลบเลยครับพี่น้องลูกที่ใดครับกินนมแม่อยู่นี่
วัววัวลูกแรกครับ
ง้อลูกแรกครับพี่น้องอ่าลูกสาวเพิ่นลูกพ่อได้ก็ครับเอาใบมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
เจ็ดเจ็ดเก้าครับอเมริกามั้ง
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เอช เค อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าของกามปูฟาร์ม แม่สี่ร้อยสี่ห้าบวกลบด้วยส่วนสูงลูกกะโอ้ลูกงามตัวพี่น้อง
ลูกลูกเก่งครับลูก
เบิ้งลูกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผมหลายท่านยังบ่ทันได้เคยเห็นตัวจริง
ลูก ลูกลูกว่าท่านได้แตกนะครับ เนื้อหนัง
ลูกลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม
ครับเยอะ
เง่างามดีนะครับผม เอาให้เพิ่น ย่างให้เบิ้งลูกเพิ่น
นี่ครับ
มาดีนะครับพี่น้องลูกเพิ่น ลูกที่ใดครับไอ้
ลูกแรกครับ
ลูกแรก แม่ตะหนอกใหญ่แม่กระหนากระลึกดีครับพี่น้องทรงลูกแน่นอนนะครับเอาไล่ลูกมาให้เบิ้งนะครับไล่ลูกมานะ นะครับ
ครับลูกเพิ่นกำลัง
งามครับพี่น้อง
มันบ่ทันแตกครับลูกสองเดือนครับ
โอ้นะครับผม เพิ่งได้สองเดือนนะครับลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวผมพาอ้อมไปเบื้องทาง
ครับยกยกดีพร้อมครับหนัง
ถือเดียดยืนยกงาม
หนังดี
เอา แม่กับผมมีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่ครับรับประกันครับ
เบื้องลำตัวลูกพี่น้องเดี๋ยว
บ่บ่มีติงครับ
เบื้องไทยนะครับผมงามดีเอาฟังราคาเปิดคูแม่ลูกนะครับบาทที่นี่หลายไปไหนมองเปิดบาทที่นี่
สี แสนเก้าพันครับ
หนึ่งแสนกับอีกเก้าพันบาทนะครับผม
ครับต่อรองได้ครับ
โอ้พอฟังเลยครับพี่น้องหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันบาทลูก
ครับเมียเพิ่น
อ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้อง หนึ่งแสนกับอีกเก้าพันบาท โอ้งามงามครับพี่น้องคู่นี้
นะครับ
สมกันแม่กับลูกนะครับผม
แบบนี้นะครับไปเนาะครับ
นะครับ ใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องกำลังคุ้มกินนมแม่อยู่เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ
ครับผม
เกิดพฤษภาหกหาครับพี่น้องตัวนี้ เอางามนะครับเอาต่อไปเบิ้งแม่สาวน้อยเนาะ
เอาเอาเอาสุด
อ่า
ตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับ
นะครับ ครับผม
เอาแม่สาวบ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เนาะ
ครับตัวนี้ตัว ตัวที่หานะครับผม
อ่าร้อยสามสิบห้าบวกเป็นแม่สาวลูกผสมบรามัน ลำยาวนะครับบ่ทันได้ทับอายุอยู่ราวๆประมาณจักเดือนครับ
อายุประมาณเสียน่าจะปีปีสองสองสามเดือนประมาณนี้เนาะไอ้เนาะ
อ่าประมาณสิบสี่ สิบห้าเดือนเนาะอ่าสิบสี่
แมนแมนแมน
สิบห้าเดือน นะครับแม่นี่ขั้นพี่น้องเข้ามักน้ำ
ครับเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาครับ
อ่า เอาไปเลี้ยงเอาไปอ่าผสมเอาพัฒนาต่อได้
พัฒนาต่อ ครับเพราะว่าผมว่าผมว่ามันสีดีมันโบดผมเลยเอามา
นะครับราคากระดาษสิ อ่าราคา
ราคาบ่สูงครับ
น่าจะเบาๆอยู่เนาะ
ครับผม
อ่ะไล่ไปไหนล่ะครับไอ้แบบนี้เอา
สามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องอ่าต่อรองได้อีกหางยาวด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ต่อรองได้อีกนะครับผม ครับผม แม่นครับผมว่ามันมันเป็นแต่ไปผัด
ว่ามีนี่หางยาวคอขาหลังก็ดีนะครับเบื้ององศาขาหัวหางก็ยาว
กับ ตัวมันยาวดีไหมครับผมลำมันยาว
เอาตัวนี้โบด
ผมว่ามันเป็นแต่ไปพัฒนาต่อได้ผมก็เลย
นะครับ เอาเต็มสาวก็ ติดทองแล้วก็น่าจะขึ้นร้อยสี่สิบห้าได้อยู่เนาะ
ครับแม่นนะตอนนี้น่าจะร้อย
อ่าเฉียดชิวร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสามสิบกว่าครับ
อ่าร้อยสามสิบบวก
สามสิบห้านี่หรอครับประมาณ
อ่า เกือบสามสิบห้าเอาเดี๋ยวไปเบิ้งกลุ่มที่เหลือนะครับอยู่
ครับผม เดี๋ยวสิ
อ่าอยู่อีกอ่าอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับผม
ดูคอครับ ดูดูคอผมเลยครับ
อ่าอยู่คอกนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งส่วนที่เหลือ
ครับเป็นวัวเลี้ยงเป็นวัวเลี้ยงของผมเองนะครับนั่น
อ่าแล้วก็มีควายพอพันธุ์น้ำเนาะ
ครับเป็นของ
อ่ามีควายพอพันธุ์น้ำด้วยครับพี่น้องอ่าสำหรับผู้อยากจะได้ควายพอพันธุ์นะครับไปเฮ็ดพอพันธุ์ก็เดี๋ยวไปย่างไปเบิ้งกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับผมอันนี้แม่เพิ่นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับเนาะ
ครับสี่สิบห้าขึ้นครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับโอ้เสียงกินยานะพี่น้อง
ครับตัวตัวเข้มนะครับ
เอาตัวสีเข้มนะครับพี่น้องแม่ทับอีกไหมครับ
ตัวตัวตัวสีเข้มนะครับ แม่เพิ่นบ้านได้ทับครับลูกมันเพิ่งได้จักสองเดือนสอง
ลูกสองเดือนเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับเอาไล่ลูกมาเบิ้งนะครับไอ้
ประมาณนี้ครับ สองสามเดือน
นะครับเอาเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาเบิ้งครับพี่น้องลูกกับประมาณสองเดือนลูกตัวเมียได้ครับพี่น้องนะครับกลุ่มที่เหลือพวกนี้บ่ทันได้เปิดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสัตว์มือนี้นะครับผมเมื่อกี้มูยังไรโค้มันอยู่ นะครับ เอานะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นครับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับผม
นี่นี่ครับนี่นี่ตัวนี้ละไอ้
อันนี้ลูกสาวเพิ่นนะครับ
ลูกของพริกแดงนะครับผม
ลูกพริกแดง เอสเค
วัวมัน วัวมันวัวมันปล่อยนะครับผมมันไม่ค่อยได้ผูกนะ
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับผม
ตัวนั้นนะครับ ตัวน้อยๆ
อ่ะตัวนี้แม่นี่เป็นสัตว์ครับพี่น้องแม่หัวโลนเป็นสัตว์พอดีนะครับผม
เห็นว่า
เอาสำหรับผู้ อยากจะได้แม่ลูกโอ้ไปแล้วครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นหลอดหัวไปแล้ว
ไปแล้ว ครับจังจังมาเบิ่งหน้าคอกเอานะครับผมเพราะ
อ่ะจะเบิ้งหน้าคอกเนาะ
ครับอันนี้มันเป็นวัวเลี้ยงผม
อ่าอันนี้ไลฟ์ไปไหนครับผมเปิดไล่คู่นี้
วัวเลี้ยง ผมเปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ้งควายนะครับมื้อนี้โอ้มีหลายตัวนะครับสำหรับผู้อยากจะได้ก็
ครับผม ต่อต่อรองได้นะครับ ครับผม กับกับยุ
มาเบิ้งหน้าคอกเอาครับพี่น้อง
ยุยุนี่มีหลายตัวนะครับที่ที่แบงนะครับผมเป็นแม่ลูกนะครับเพราะมันมันทายมาได้ครับลูกมันไปพุ่นเบิดเรา
อ่าอ่ามีอีกละ เหรียญลงโทงไปแล้วพี่น้อง
กับแมนแมนพอมัวมัวหลายอยู่ครับผม
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งควายนะครับควายแทงไหนครับผม
ครับคุยคุยอยู่หันครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งควายกันนะครับ
ครับผมไอ้จังมาจังมาเบิ่งหน้าคอกเอาราคาไอ้ก็จังจะขึ้นไว้ขึ้นไว้ให้นะครับเนาะ
เอานะครับผม
ขึ้นไว้เป็นตัวเป็นตัวพอผมไม่ได้บอกว่าตัวแรกตัวสองตัวสามตัวสี่นะครับเนาะ
ครับผม อ่าครับผมตัวสุดท้ายมาเบิ่งควายผูนะครับผมเพิ่นว่ามีควายผูตัวนึงตัวนี้เปิดแบงค์นะครับเนาะ
ครับผมเปิดแบง
อ่าควายผูเปิดแบงค์เป็นลูกโค้มโตหรือลูกหลอดล่ะบัดนี้
ลูกลูกลูกเบิ้มนะครับ
อ่าลูกเบิ่มพันล้านจัก
ครับบ่บ่มีใบได้ไอ้แต่ว่าผมซื้อมาแต่แต่น้อยเพิ่นครับ
ปีแล้วครับอายุเพิ่น อ่าซื้อมาแต่น้อยๆเนาะ
ครับนั่นครับแม่เพิ่น
ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
ประมาณปีแปดเดือนสิเข้าสองสองปีเนี่ยประมาณประมาณนี้
อ่า อ่าปีแปดเดือนนะครับส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะฮอดบ่
บ่บ่บ่ถึงครับร้อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบครับ
บ่ถึงเนาะ อ่าร้อยสี่สิบบวกลบนะครับผมร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเป็นควาย
สี่สิบ ประกันให้นะครับผมความสูง
อ่าผูตัวนี้ บ่ทันได้ฝึกผสมนะครับเนาะ
บ่ทันได้ฝึกครับผม
อ่าบ่ทันได้ฝึกผสมนะครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตรงอ่องข้อจักหน่อยนะครับ ผู้หาผูไปเฮ็ดพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเด้อครับพี่น้อง
หยุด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 
นะครับ หลายไปไหนแล้วครับบัดนี้ราคาเปิดไว้ขั้นพี่น้องมักนำ
อ่า ราคาเปิดไปเจ็ดหมื่นบาทครับ
เจ็ดหมื่นนะครับผมต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม ส่ง ส่งส่งส่งทั่วอีสานหมดแล้วครับคุ้ยนะครับผม
นะครับ อ่าควายทรงฟรีทัวร์อีสานเนาะครับเนาะ
ครับความสูงกับประกันให้อยู่ครับผมร้อยสามสิบเก้าขึ้นนะครับ
สำหรับ ร้อยสามสิบเก้าขึ้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเบิ้งหน้าตรงทางพี่จักหน้อยนะครับอ่าเบิ้ง
ประกันให้ครับผม
อัตลักษณ์เพิ่นจักหน่อยนะครับผมวงเขางามอ่องข้อดีนะครับ
ครับ
กีบเล็บใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้องนะครับเอาอ่องข้อแตกดีนะครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสามขึ้นนะครับตัวนั้นครับ
แม่หนึ่งร้อยสี่สิบสามเดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ
นะครับเบิ้งแม่เพิ่นนะครับผม
อันนี้แม่เพิ่นกับน้องน้องสาวคุณน้องชายเหรอครับ
แม่เพิ่น ได้น้องสาวครับลูกของ
อ่าน้องสาว
เอียงครับผู้ออกหมู่บ้านนี่ครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ออกหมู่บ้านนะครับ
ออกออกมือว่านโค้มตัวหรือหลอด
ล้านล้านหาแสน
อ่าลูกล้านหาแสนของวิไลฟาร์มนะครับตัวเมียครับพี่น้องนี่นะครับผม
ผมต้องออกหมู่บ้านครับนี่ ออกหมู่บ้านนี่แหละ
ออกมือว่านนะครับอันนี้เป็นแม่ของตัวผู้เมื่อกี้ด้วยครับพี่น้อง
ครับแมนครับแม่เพิ่น
สนใจก็มาเยี่ยมมาเบิ้งได้คอกห้อยแก้งนะครับบ้านได้ก็ครับ
ครับผม บ้านโสภลาครับ
บ้านสุขพารานะครับอ่าตำบล
หนองคูขาด
หนองคู่ขาดอำเภอบรบือ
คือ จังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้เอานะครับมีทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้องอยากได้น้ำเพิ่นอ่างัวดีนะครับผมควายเพิ่นก็งามผู้ผ่านไปผ่านมาก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับทุกโตก็ถ้ามีเวลาเพิ่นว่าเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มตัดสินใจพูดคุยกันได้ง่ายขึ้น
ครับผม ครับผม ครับ เพราะว่ามันมันเป็นงัวเลี้ยงไหลนะครับผมเป็นส่วนมากจะเป็นโค้มแม่ลูกด้วยครับผม
เอา อ่าเป็นโคมแม่ลูกกับมีเนาะครับเนาะ
ครับ ให้ให้พี่น้อง
นะครับ
ครับ
ก็เบิ่งในคลิปบางคนอาจจะว่ายังบ่ทันได้ โดนใจไปไหนก็มาเบิ่งนะครับเมื่อกี้มีอีกหลายโตนะครับเพิ่นบ่ทันได้เปิดแต่ว่าขั้นมาฮอดคอกเพิ่นก็อาจจะบอกราคาสู่ฟังเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับราคากับต่อรองได้นะครับส่งฟรีร้อยร้อยโลนะครับแต่ว่ากับไกลก็นั่นกับจังคุยกันนะครับผมโทรสั่งโทรหยังกะกะส่งได้นะครับมีรถส่งให้นะครับเนาะ
เอา เอกสาร อ่านะครับผม
ครับผม
ครับผู้บ่ได้มาเบิ่งตัวจริงก็สั่งมาเลยเนาะ
ครับ ครับผม
เฮาไปส่งหอดคอหอดฟาร์มเอกสารเอาไปเซ็นการรับประกันต่างๆก็ตามมาตรฐานที่ผมอ่านให้ฟังเลยล่ะพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหอยแก้งหลายๆมีโอกาสมาเยี่ยมมาชมอีกจากลาไปสำหรับครับผมสวัสดีครับ
ครับผม แม่นครับ แม่นครับไอ้ ครับขอบคุณครับ